สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะ รัฐก็จะพามาชมสะพานทศมราชันค่ะ ในงานมหกรรมสุขเต็มสิบนะคะ ซึ่งเป็นงานเปิดฉลองสะพานนะคะ สะพานทศมราชันค่ะ อิ่มชอบชิมชิล เพลินกับวิวสวยๆบรรยากาศสวยๆค่ะ หรือที่เรียกอีกอย่างก็คือสะพานพระรามเก้าของเราค่ะ ที่ทุกๆท่านรู้จักกันดีนะคะ โอ้โห บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ผู้คนก็มากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
โอ้เก่งนะ เดินเก่ง อ่ามีแม่แม่เราฟังดนตรีก่อน เราฟังดนตรีก่อน
มาซะมืดเลย
อ้าวเดินเร็วๆเดินเร็วๆไหวไหมไหวไหมสุภวรรณ เรากำลังเดินขึ้นไปชั้นบนนะคะดูดูคนเยอะมาก
สะพานพระรามเก้า
นี่ก็คือสะพานพระรามเก้า โอ้ ยังไม่ได้ แค่ตีนสะพาน เริ่มหอบแล้ว
เดินไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไร ไม่เหนื่อยหรอกเดินเรื่อยๆเขาเดินกันเห็นไหมเดินเรื่อยๆ
นี่ก็คือภาพบรรยากาศตอนเย็นนะคะ สวยมากๆค่ะ ใครที่จะมานะคะ แนะนำให้รีบมานะคะ วันนี้คือวันสุดท้ายแล้วนะคะ วัน วันที่ สิบเก้า นี่ก็คือวันสุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่จะมาก็เตรียมบัตรประชาชนมาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีการตรวจแล้วก็ลงทะเบียนกันค่ะ นี่นะคะ ภาพบรรยากาศยามเย็นนะคะ สวยมากๆบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ดูสิคะสวยไหมคะ ใครที่จะมานะคะ รีบมานะคะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า วันสุดท้ายที่เขาจะให้ เราเข้าชมแล้วนะคะ และข้างบนนะคะก็ยังมีร้านค้ามากมายนะคะ มี ของกินให้เราเลือกกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ยังมีดนตรีสดนะคะ แล้วก็มีที่นั่งให้เราได้นั่งฟังดนตรีแล้วก็นั่งทานอาหารไปด้วยค่ะ ทานอาหารไปด้วยชมภาพบรรยากาศสวยๆไปด้วยนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะก็คือบริเวณร้านค้านะคะ มีของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คลิปนี้นะคะรัฐก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ